กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาในทันทีสำหรับนางเอกสาวเบลล่า รานีแคมเปญหลังจากได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา โดยมีเนื้อหาใจความว่าทุกชีวิตมีค่าความรุนแรงไม่ควรเกิดขึ้นกับใครทั้งนั้น ขอส่งกำลังใจให้กับทุกคนที่ได้รับผลกระทบ Every life matters. Violence should never happen to anyone. Sending strength and compassion to every life affected. ซึ่งต่อมาก็ได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ถึงข้อความดังกล่าวที่แบ่งเป็นสองฝ่ายด้วยกันทำให้เกิดความคิดเห็นที่แตกต่างจนในที่สุดเบลล่ารานี ก็ได้ตัดสินใจปิดคอมเมนต์ในโพสต์นั้นทันที แต่เรื่องก็ยังไม่จบเมื่อทัวร์ได้ไปลงที่รูปภาพก่อนหน้านี้สนั่นอาทิ เราชอบแม่นายมาก แต่แม่นายไม่เห็นจริงเหรอ ว่าลูกเด็กเล็กแดงโดนอะไรบ้าง มันทำอะไรกับเราบ้างในฐานะคนติดตามมานาน รู้สึกเสียใจจริงๆ ตามข่าวบ้างไหมเขายิงใส่เราก่อนทั้งรบโรงเรียนชุมชนต้องยืนนิ่งๆให้เข้าลุกลานเราเหรอ ปลอมมากค่ะ แม่การะเกดโลกสวยวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ เสียความรู้สึกมากค่ะ โลกสวยบนหลุมศพทหารและประชาชนชัดๆ แทบที่จะให้กำลังใจทหารและประชาชนในพื้นที่ผิดหวังกับการวางตัวครั้งนี้สุดๆเลยค่ะ ความรุนแรงไม่ควรเกิดกับใครจริงค่ะ แต่ถ้าคุณเป็นญาติทหารที่ต้องออกไปรบปกป้องชาติ หรือญาติของผู้บริสุทธิ์ที่โดนยิงมั่วเชื่อว่าคุณจะไม่โพสต์แบบนี้ค่ะมีวิธีโพสต์ให้กำลังใจหลายแบบค่ะแต่แบบนี้บางทีการไม่โพสต์ก็ดีกว่านะคะ จากนั้นได้มีชาวเน็ตอีกส่วนเข้ามาแสดงความคิดเห็นในโพสต์เบลล่าว่า อ่านโพสต์จนจบยังงงอยู่ว่าเบลล่าเขาผิดอะไร เบลล่าผิดอะไร ฉันไม่ใช่ติ่งนางนะ แต่งงว่านางถูกคนไทยด้วยกันด่าเพราะอะไร บางเม้นเป็นไรงงคือแยกแยะกันไม่ได้หรอ บางคนก็ตีโพยตีพายไปไกลคือไม่เข้าใจประโยคที่เขาพิมพ์จริงๆหรอการศึกษานี่มันสำคัญต่อมนุษย์จริงๆ